กว่า ยี่สิบ ปีที่บริษัท C&T Modular จำกัด เป็นผู้นำด้านการผลิตออกแบบ จำหน่าย และให้เช่าตู้ modular สำเร็จรูปคุณภาพ เช่น ตู้สำนักงานเคลื่อนที่ ตู้ยาม บ้านสำเร็จรูป ห้องน้ำสำเร็จทุกผลิตภัณฑ์ รูปทรงทันสมัย ใช้วัสดุชั้นดี และเน้นการผลิตด้วยระบบถอดประกอบหรือ Knockdown System ซึ่งดีกว่าและถูกกว่าตู้คอนเทนเนอร์ทั่วไป และปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามต้องการ จะประกอบด้วยอาคารชั้นเดียว หรือสองชั้นเพิ่มห้องน้ำหรือเปลี่ยนเป็นตู้กระจกก็สามารถทำได้ โครงสร้างกันสนิม ทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อม ประกอบง่าย สามารถถอดประกอบได้ทุกชิ้น ผนังและหลังคา อัดด้วยโฟมโพลียูนิเทน ป้องกันความร้อนและเสียง เคลื่อนย้ายสะดวก ขนส่งได้ครั้งละ หก ตู้ สามารถขยายความสูงได้ถึง สาม เมตร หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาตู้ modular สำเร็จรูปคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตออกแบบจัดจำหน่าย และให้เช่าตู้ ไว้ใจให้บริษัท C&T Modular จำกัดดูแลคุณนะครับ